สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขูสุคนทั่วโลกทั่วประเทศนะจ้า เขาคั่วคือเก่าคือเดิมจ้าทุกคน วันนี้จะทำอะไรวะติวันนี้จะทำ ผัดวุ้นเส้น ใส่หมูสับใส่ใบกะเพราใส่พริกตำเขาเรียกว่าผัด กะเพราวุ้นเส้น ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่หมูสับเนาะ <laughs> เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะจ้ามา ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่หมูสับ นี่เครื่องอยู่ตรงนี้ตั้งกระทะแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปอ๋อน้ำมันเรามีไหมเนี่ย ใส่น้ำมันลงไป ดูเหมือนน้ำมันจะขาดแคลน ใส่น้ำมันพืชเนาะน้ำมันมะกอกหมดนี่ ใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อยนึง กระทะร้อนเนาะ กระทะร้อนแล้วก็ใส่พริกขั่ว ใส่พริกขั่วเอ้ยไม่ใช่พริกขั่ว <laughs> พูดผิดโอ้ย ใส่พริกโขกอืมโขกใส่กระเทียมนะจ๊ะพริกแห้งโขกใส่กระเทียมจ้าเอาลงไปผัดสักหน่อยหนึ่ง ใส่เยอะๆเลย ไม่ต้องใส่ผัดนานเพราะว่าเดี๋ยวขม ใส่หมูสับลงไปเลย ทำกับข้าวแบบด่วนจี แต่อร่อยนะจ๊ะ ผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับจ้า มีใบกะเพราเก็บมาสดๆเลยจากสวน เอาเผ็ดๆเลยจ้ะ ผัดแห้งๆเผ็ดๆนะจ๊ะกะเพราวุ้นเส้น ใส่เครื่องปรุงไปเลยคือ รสดี รสดีใครๆก็ชอบเพราะว่ามันรสดี ใส่แล้วอร่อย <laughs> แล้วก็คนๆๆให้มันเข้าไปนะในหมูเนาะจะได้อร่อย รสดีจะได้เข้าไปในหมูจะได้อร่อย <laughs> ทำกับข้าวแบบป้าๆ ผัดผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับจ้าแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยจะได้อร่อยนัวๆรสเข้มข้นหน่อยหนึ่งผัดกะเพราต้องเผ็ดต้องแซ่บถึงจะอร่อย จะจามแล้ว เห็นบ่จ้า ย่านมืดอยู่คั่วกับมืดมืดมืดบ่แจ้งจะเกลือจะผัดใส่จ้ะ นี่ คั่วจ้ะคั่ว ผัดกะเพราพริกแห้ง หอม หอมเกือบจะจามแล้วเนี่ย ใส่น้ำตาลทรายหน่อยเนาะจะได้หวานหวานนัวๆนิดหน่อย ผัดหมูให้สุกเดี๋ยวก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป ก็จะเติมน้ำนิดหน่อยให้วุ้นเส้นสุก แล้วก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็เสร็จแล้วจ้าทำกับข้าวง่ายๆ เคาะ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 พริกมันติดช้อน รับรองอร่อย ผัดกะเพราหมูสับวุ้นเส้นจ้าทุกคน นี่ก็คือวุ้นเส้นป้าแช่น้ำไว้ละ ดูซิว่าจะอร่อยไหม พอหมูสุกก็ใส่วุ้นเส้นลงไป นี่แบบนี้เลย แล้วก็ผัดผัดผัด กับข้าวป้าง่ายๆ แต่อร่อย ไม่เคยทำนะ กะเพราวุ้นเส้น ยังไงก็ต้องเหยาะน้ำหน่อยเพราะว่าวุ้นเส้นจะไม่สุก วุ้นเส้นไม่ได้ลวกเนาะแค่แช่น้ำเฉยๆ วุ้นเส้นแห้งแต่แช่น้ำให้มันนุ่ม ก็เอามาผัดใส่หมูสับใส่พริกโขลก แต่มันก็น่ากินนะนี่ เยี่ยม <laughs> น่ากินที่สุดเลย กินกับผักจ้ะทุกคนผักสดผักสดแตงกวาผักสลัด ผักข้างบ้าน <laughs> ไม่ได้ตัดวุ้นเส้น นี่ก็คือผัดกะเพราวุ้นเส้นนะจ๊ะใส่หมูสับใส่พริกแห้งจ้า แล้วก็จะใส่กะเพรากะเพราเนี่ยกะเพรา แต่ว่าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้สุกก่อนเนาะ ป้าไม่ได้ตัดป้าไม่ได้ตัดไอ้นี่ ไม่ได้ตัดวุ้นเส้นมันก็ยาวเป็นก้อนเลยขอสับหน่อยกรรไกรนี่แหละ ที่จริงต้องตัดวุ้นเส้นก่อนเนาะ ตัดแล้ว จะได้กระจายกระจายไม่เกาะกันเป็นก้อน <laughs> ผัดแห้งๆจ้ะผัดแห้งๆ ใส่ไฟหน่อย ผัดกะเพราวุ้นเส้นแห้งๆอร่อยๆ แต่ไม่แห้งมากนะจ๊ะแห้งมากเดี๋ยววุ้นเส้นเหนียว ตัดยังไงเนี่ย วุ้นเส้นไม่ขาด กับข้าวง่ายๆจ้ะแต่ละวัน ผัดผัดแกงแกงทอดทอด อันนี้ก็ได้แกงจืดผัดกะเพรา แล้วก็อบปลาอบปลา คลุกก่อน เดี๋ยวก็จะชิมรสชาติสักหน่อย จืดนิดนึง จืดนิดนึงก็จะใส่น้ำปลาลงไป ผัดกะเพราต้องใส่น้ำปลาถึงจะอร่อย ถ้าไม่ใส่น้ำปลาจะไม่อร่อย <laughs> เคล็ดลับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวสักหน่อยหนึ่งนะคะ ตามสด จะได้อร่อย <laughs> ทำกับข้าวแบบป้าๆนี่แหละ รสชาติใครรสชาติมันเนาะ กินไม่เหมือนกันนะแต่ละบ้านกินข้าวก็ไม่กินกับข้าวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละบ้าน บ้านนี้ก็จะกินง่ายๆ นี่น่ากินบ่จ้ะ ขอชิมหน่อย ติดติดติดช้อน พริกติดช้อนเสียดาย เอาลงไปผัดด้วยจะได้เผ็ดๆแซ่บๆ ทีนี้ก็ชิมรสชาติก่อนที่จะใส่กะเพรา <laughs> เพราะกะเพรามันสุกง่าย ชิม อืม ยังไม่อร่อยเลย เติม จืด ให้รสเข้มข้นสักหน่อย ซีอิ๊วดำสักหน่อยหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วดำให้สีสวยๆ แต่บางคนก็ไม่ใส่นะแต่บางคนก็ใส่เวลาผัดกะเพราใส่ ใส่ซีอิ๊วดำนะเป็นหมูเนาะจะออกสีเหมือนเนื้อเลย <laughs> ก็จะอร่อย นี่แหละจ้ะวิธีทำกับข้าวป้า ง่ายๆสบายๆเนาะทำแล้วก็น่ากิน ใส่นู่นใส่นี่ก็อร่อยเองอาจจะปรุงเอาค่อยๆปรุง <laughs> รสใครรสมันเนาะบางคนก็กินเค็มบางคนก็กินจืด บางคนก็กินเผ็ดกินไม่เหมือนกันนะแต่ละบ้าน ที่บ้านนี้ค่อนข้างจะชอบรสเผ็ดโอ้ย จะชิมสักหน่อยหนึ่ง อืมอร่อย อืมโอเค เผ็ดดี ทีนี้ก็จะใส่กะเพราลงไป เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอร่อยแล้วชิมรสชาติใช้ได้เลย ไม่ใช่ใช้ได้อร่อยเลยนะจ๊ะ จะบอกนะว่าลืมเปิดกล้องเสร็จละโอ้สิบนาทีกว่าใส่พริกนี่ลงไป มีน้ำด้วยไม่เป็นไร กะเพราจะได้ไม่แห้ง ใส่กะเพราลงไปก็เอาขึ้นได้แล้วนะจ๊ะ คลุกๆอร่อยนะเนี่ยเมนูแบบเนี้ย เขาไม่ชอบกินอะไรที่มันแฉะๆเนาะเขาชอบกินแห้งๆเวลาผัดกะเพราต้องแห้ง <laughs> กะเพรามีน้ำเขาไม่ยอมกินอ่ะ เขาบอกมันไม่เหมือนแกงมันไม่เหมือนกะเพรา ถ้าถ้าใส่กะเพราถ้าผัดกะเพรามีน้ำเขาบอกมันไม่เหมือน